ก่อนขับรถ ให้เดินดูรอบๆรถ ไม่ให้มีสิ่งกีดขวางหรือคนที่อยู่บริเวณรอบรถ ดึงที่รองล้อออก จากนั้นขึ้นนั่งบนรถ ก่อนอื่น ต้องตรวจเบรกมือให้อยู่ในตำแหน่งดึงขึ้นสุดเพื่อป้องกันรถเคลื่อนตัว ปรับเบาะนั่งและพวงมาลัยให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด ปรับกระจกมองหลัง มองข้าง มองด้านล่าง และข้างขวาให้เหมาะสม ล็อกประตูทั้งหมด คาดเข็มขัดนิรภัยให้ถูกต้อง ปิดไฟแสงสว่างและอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น ตรวจคันเกียร์ให้อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่าง ขณะนี้พร้อมสำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว บิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on ไฟสัญญาณและไฟเตือนต่างๆจะแสดงขึ้นที่แผงหน้าปัด ตรวจการทำงานของไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟหน้าต่ำ ไฟหน้าสูง ไฟขอทาง ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟฉุกเฉิน ตรวจสอบระบบไฟเบรก ไฟถอยหลัง ไฟส่องป้ายทะเบียน และไฟจอด ตรวจสอบเสียงแตร การสตาร์ทเครื่อง ให้กดแป้นเหยียบคลัตช์ แล้วบิดกุญแจไปที่ตำแหน่งสตาร์ทเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ โดยไม่ต้องกดแป้นคันเร่ง ปรับปุ่มรอบเดินเบาให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์แต่ละรุ่น สำหรับรุ่น พี สิบเอ็ด ซี รอบเดินเบาจะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า รอบต่อนาที เดินเบาเครื่องยนต์ จนกระทั่งเข็มเกจวัดอุณหภูมิความร้อนเริ่มเคลื่อนที่ ตรวจดูเข็มเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้มีน้ำมันเพียงพอ สัญญาณไฟเตือนที่หน้าปัดเหลือเพียงไฟเตือนเบรกมือและไฟสัญญาณชุดเกียร์ต่ำ ตรวจการทำงานแป้นคลัตช์ ขณะเครื่องยนต์เดินเบา ทดสอบการเข้าเกียร์ต้องไม่ติดขัด ชุดเกียร์ต่ำรูปเต่า ชุดเกียร์สูงรูปกระต่าย การขับรถให้ประหยัดน้ำมันนั้น เริ่มจากการออกรถ ให้เหยียบแป้นคลัตช์จนสุดแล้วเข้าเกียร์หนึ่ง ปลดคันเบรกมือลง โดยกดปุ่มด้านบนของคันเบรกมือแล้วโยกลง ในการออกรถ ให้เหยียบแป้นคันเร่งลงช้าๆ พร้อมกับปล่อยแป้นคลัตช์ให้สัมพันธ์กัน รถจะค่อยๆเคลื่อนตัวอย่างนุ่มนวลในขณะที่รถเคลื่อนตัวและมีความเร็ว ห้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้ทดสอบเหยียบเบรกว่ายังสามารถใช้ได้เป็นปกติเมื่อความเร็วรถสูงขึ้น ให้เปลี่ยนเกียร์สูงขึ้นตามความเร็วรถ โดยโยกคันเข้าเกียร์ด้วยความนุ่มนวลไม่กระแทก และเมื่อรถมีความเร็วสูงกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่อยู่เกียร์สี่ จำเป็นต้องเปลี่ยนจากชุดเกียร์ต่ำเป็นชุดเกียร์สูง ให้เหยียบแป้นคลัตช์จนสุด แล้วโยกคันเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ว่าง พร้อมกับโยกเข้าหาตัว เพื่อเปลี่ยนจากชุดเกียร์ต่ำเป็นชุดเกียร์สูง แล้วจึงโยกไปในตำแหน่งเกียร์ห้า แล้วปล่อยแป้นคลัตช์ จากนั้นให้เปลี่ยนเกียร์สูงขึ้นตามลำดับความเร็วรถ การขับรถที่ประหยัดน้ำมันนั้น ต้องรักษาระดับความเร็วให้คงที่ ระดับความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถประหยัดน้ำมันได้มากที่สุด เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ในเกณฑ์ดี แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ในระดับปกติ นอกจากนี้แล้ว การขับรถให้ความเร็วรอบเครื่องยนต์อยู่ในช่วงสีเขียว เป็นการช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีที่สุด สังเกตเข็มเกจวัดอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็น ให้อยู่ในระดับปกติ คือกึ่งกลางของเกจประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นในการขับรถ ควรหลีกเลี่ยงการเร่งเครื่องยนต์เต็มที่เพื่อแซงรถคันหน้าอย่างฉับพลัน ควรหลีกเลี่ยงความถี่ในการใช้เบรกและการเบรกเต็มที่รุนแรง เพราะนอกจากจะทำให้ผ้าเบรกและจานเบรกร้อนจัดแล้ว ในการเครื่องเพื่อออกตัวรถใหม่อีกครั้ง จะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นไปอีก เมื่อต้องการลดความเร็วลง ต้องเปลี่ยนเกียร์ให้ต่ำลงเพื่อให้สัมพันธ์กับความเร็วของรถ และถ้าความเร็วต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต้องเปลี่ยนจากชุดเกียร์สูงมาเป็นชุดเกียร์ต่ำ โดยเหยียบแป้นคลัตช์จนสุด แล้วโยกคันเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ว่าง และโยกออกจากตัว เพื่อเปลี่ยนเป็นชุดเกียร์ต่ำ ในการขับรถขึ้นเนินชัน ต้องเปลี่ยนเกียร์ต่ำลงให้เร็วกว่าปกติ ขับอย่างช้าๆ การขับรถลงเขาระยะทางยาวหรือทางลาดชัน ควรลดความเร็วและเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสม โดยใช้เกียร์เดียวกับตอนขึ้นเนิน เครื่องยนต์จะเป็นตัวช่วยเบรกรถไว้ พร้อมกับใช้เบรกหางพ่วง เบรกไอเสีย และเบรกเท้าควบคู่กันไป สำหรับการใช้เบรกหางพ่วงไม่ควรใช้ถี่และต่อเนื่องยาวนานจะทำให้เกิดความร้อนสูง วิธีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากการขับรถอย่างถูกต้องแล้ว องค์ประกอบอื่นก็มีส่วนในการประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ในขณะขับรถห้ามวางเท้าบนแป้นคลัตช์จะทำให้อายุการใช้งานของคลัตช์สั้นลง รถที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ซึ่งเป็นเครื่องขนาดเล็กแต่ให้กำลังมาก จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ดี หมั่นทำความสะอาดไส้กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอ โดยการใช้ลมเป่าจากด้านในออกด้านนอก การเลือกใช้ยางเรเดียลจะทำให้ช่วยประหยัดน้ำมัน ตรวจสอบแรงดันลมยาง ล้อหน้าไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว และล้อหลังไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ต่อตารางนิ้ว รถที่ติดตั้งสปอยเลอร์หลังคา จะช่วยลดแรงเสียดทานของลม เมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ให้บรรทุกสินค้าตามพิกัดที่กำหนด การใช้รถบนทางด่วนจะเป็นการช่วยประหยัดเวลาและน้ำมัน การวิ่งรถในช่วงเวลากลางคืน เป็นการหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดได้เป็นอย่างดี หมั่นดูแลเครื่องปรับอากาศ ให้มีน้ำยาเพียงพอ โดยดูที่ช่องกระจก ถ้าน้ำยาทำความเย็นน้อย จะเป็นฟองอากาศ ทำให้ความเย็นน้อยลง และเครื่องยนต์ต้องทำงานหนักมากขึ้น ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมัน จากเรื่องราวที่ปรากฏใน วี ซี ดี ชุดนี้ ล้วนเป็นวิธีการขับรถฮีโน่อย่างถูกต้อง ปลอดภัย และประหยัดน้ำมันแบบนักขับมืออาชีพ ซึ่งจะช่วยให้รถยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานและบำรุงรักษา ส่งผลให้ต้นทุนในการประกอบการขนส่งลดลงอย่างแน่นอน